สวัสดีครับคุณผู้ชม หลายคนคงอาจจะเคยติดตามละครกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้รุ่นที่สองกับแก๊งหินกลิ้งที่เป็นละครแนววัยรุ่นวัยนักเรียนที่โด่งดังมากๆในช่วงนั้น ซึ่งหลังจากละครเรื่องนี้ได้จบลงไปเหล่าบรรดานักแสดงชายก็ได้หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง บางคนก็ยังอยู่ในวงการเหมือนเดิม และวันนี้ หนึ่งร้อยแปด Story จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเปิดภาพปัจจุบันของ หก นักแสดงชายจากละครเรื่องกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ สิบแปด ปีผ่านไปพวกเขาเหล่านี้จะเป็นยังไงกันบ้าง จะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน เราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่หนุ่มหล่อคนแรกอย่างหนุ่มสุวินิตรับบทก้าหรือต้นกล้า ปัจจุบันหนุ่มคนนี้ได้ห่างหายไปจากวงการบันเทิง และได้ผันตัวเองไปเป็นนักธุรกิจแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม มาต่อกันที่หนุ่มหน้าหล่อประจำแก๊งหินกลิ้งอย่างหนุ่มแต๊งค์พงศกร รับบทปกป้องหรือป้อง ถึงแม้ว่าหนุ่มคนนี้จะห่างหายไปจากวงการบันเทิง แต่หนุ่มแต๊งค์ก็ยังมีผลงานด้านศิลปะการวาดภาพ ให้แฟนๆได้ติดตามกันใน ไอ จี อยู่ตลอดนั่นเองครับคุณผู้ชม ต่อมาที่หนุ่มหล่อที่มีบทบาทในละครจนเป็นที่จดจำของใครหลายๆคนอย่างหนุ่มเบ็นธีรวีร์รับบทเป็นพีสิน ปัจจุบันหนุ่มคนนี้ก็ยังอยู่ในวงการบันเทิงและมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามชมกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับ ตามมาด้วยหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆในยุคนั้นเลยก็ว่าได้อย่างหนุ่มฟานอัครินทร์รับบทเป็นกลอยหรือยินดี ปัจจุบันหนุ่มฟานได้ผันตัวเองไปเป็นบาริสต้าและเปิดร้านกาแฟเป็นของตัวเองอีกด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชม ถัดมาที่นักแสดงหนุ่มหล่อลูกครึ่งจากแก๊งหินกลิ้งอีกคนอย่างหนุ่มเจสซี่ ดนัยรับบทเป็นมงกฎต้องบอกเลยว่ากรี๊ดทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวในละครเรื่องนี้ ปัจจุบันหนุ่มเจสซี่นั้นได้ผันตัวเองไปเป็นนักธุรกิจแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่หนุ่มหล่อมาดก๊วนจากแก๊งหินกลิ้งอย่างหนุ่มเจมส์นครินทร์หรือที่หลายคนนั้นรู้จักกันในชื่อของดีเจเจมส์รับบทเป็นโมนปัจจุบันหนุ่มเจมส์นั้นเป็นพิธีกรและนักแสดงมากความสามารถรวมไปถึงงานดีเจด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ